อย่าเพิ่งถ่ายรูปให้แฟนนะ ถ้ายังไม่ได้เปิดความละเอียด 200 ล้านพิกเซล หลังจากที่เราตั้งค่าเป็น 200 ล้านพิกเซลแล้ว ข้อดีเลยคือเรากดถ่ายแค่ครั้งเดียว แต่สามารถนำรูปมา crop เพิ่มได้ ให้กลายเป็นรูปสวยๆได้อีกหลายรูปเลยครับ ดูดิ คือซูม crop เข้ามาเยอะมากเลยนะ แต่ภาพยังมีรายละเอียดและความคมชัดที่ดีอยู่เลย ตัวนี้คือ Samsung Galaxy Z Fold 7 คือหนึ่งในมือถือจอพับที่กล้องมีความละเอียดสูงที่สุดในปีนี้ มันช่วยให้ตัวกล้องเนี่ยเก็บรายละเอียดได้ดีขึ้น ไม่ว่าเราจะซูม crop เข้าไปแบบนี้ หรืออีกหนึ่งปัญหา เวลาเราเผลอถ่ายภาพมาเอียง หรือให้คนที่ถ่ายรูปไม่ค่อยเป็นเนี่ยถ่ายให้ รูปที่ได้ส่วนใหญ่ก็มักไม่ตรง ภาพจะดูเอียงๆแบบนี้ ซึ่งถ้าเราใช้ความละเอียด 200 ล้านพิกเซลเนี่ย เราสามารถนำภาพมา crop ให้ตรงทีหลังได้ครับ แบบนี้เลย ภาพไม่เอียงแล้ว แถมความคมชัด พื้นผิว texture ต่างๆ ก็ยังอยู่ครบเลย อันนี้เนี่ยคือมีประโยชน์มากๆเลยนะ และผมเนี่ยใช้บ่อยที่สุดเลย และที่เจ๋งเลยเนี่ย ตัวนี้มาพร้อมกับฟังก์ชัน Dual Preview เวลาที่เราอยากถ่ายเซลฟี่ตัวเองด้วยกล้องหลังเนี่ย ก็ยังสามารถเห็นหน้าตัวเองได้ หรือใครที่มีแฟนจะถือถ่ายให้แบบนี้ก็ได้นะ จอด้านหน้าฝั่งเราก็เห็น ส่วนจอด้านหลังฝั่งแฟนของเราก็ยังแสดงผลเหมือนเดิมทำให้จัดองค์ประกอบง่ายขึ้น เวลาจะถ่ายรูปให้สวยเนี่ยก็ทำได้ง่ายกว่าเดิมเยอะเลย หมดปัญหาแฟนด่าว่าถ่ายรูปไม่สวยแน่นอน เพราะมีจอด้านหลังให้ดูแล้ว และด้วยความที่เป็นมือถือจอพับ เราสามารถนำมือถือไปวางตั้งถ่ายบนโต๊ะได้ โดยไม่จำเป็นต้องมีขาตั้งกล้องเลย ข้อดีเลยคือกล้องจะไม่สั่น บวกกับระบบประมวลผล Pro Visual Engine ของรุ่นนี้ จะทำให้ภาพที่ได้เนี่ยมีความคมชัดสูงไม่แตกไม่เบลอ และที่เจ๋งเลยคือจอตัวนี้เนี่ยเมื่อกางออกมาสุดแล้วจะมีขนาดกว้างถึง 8 นิ้วเลยนะ จอเนี่ยใหญ่มากๆ ใช้ตัดต่องานได้ โดยไม่จำเป็นต้องพกแท็บเล็ตเลย แล้วหน้าจอตัวนี้เนี่ยแสดงผลสีได้ถึง 10 บิต HDR เลยนะ คือรองรับสีมากกว่าพันล้านสีเลย รูปสวยๆที่เราถ่ายมาเนี่ยคมชัดทุกมิติแน่นอน คือเรียกได้ว่าเป็นมือถือที่ครบเครื่องที่สุดตัวหนึ่งของปีนี้เลยนะทำได้ครบทุกอย่างในตัวเดียว ถ้าใครอยากให้ผมรีวิวอะไรจากตัวนี้อีก อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ